ขอเสียงคนประหยัดผัวดังๆสมมติความสุขแด่คนไม่กลัวผัวกันแล้วกันนะครับแม่ห้างมหาเสน่ห์ครับ เฮ้ย มันด่าชำรุดมันด่าชำรุด เย้ ปลื้มใจจังเรามาเจอแม่ห้างมาตัดทิ้งจา จามาตัดทิ้งจามาตัดทิ้งจามาตัดทิ้งจาจามาตัดทิ้งจามาตัดทิ้งจามาตัดทิ้งจาหล่อนนันนาอายุเอาไปไม่เกิน32หน้าตาท่าทางก็เท่แถวที่เสน่ห์เป็นของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันยังจันตาเจ้าพิมพ์ใจมากของใจก็ดูออกอันขึ้นไปแม่ของแม่รันนาไปนาฝันว่ามันไหลเดแม่ห้างมหาเสน่ห์เรียกว่าสาวนักเรียนมอแม่ห้างอย่างเจ้าจับกับสาวนักเรียนมอ โอ้น้อไอ้ขึ้นต่อจอดจะตั้งสาวน้อย
อีหยังก็
แม็ก มึงหักหน้ากูสองมือเหรอเริ่มเป็นยังเนี่ย
อืม
ฮะ เอามือมึงถึงเฮ็ดจังไหนบัดนี้ก็ต้องตีพี่น้องเพิ่นเต้นตัว ฮะ200แต่กูร้องเมื่อกี้ก็บ่ได้พอเศร้าเด้นี่แม่ เฮ็ดจังไหนบัดนี้พี่น้องเพิ่นข้างแล้วแม่อีหน่อยนึงมาแม่
นั่น เอา
อู้ให้100พะนะ บ่ได้เห็นแกเงินปานใดเด้นี่ขอบคุณครับ อาจารย์ต่ออีก100ท่อนหนึ่ง5 6 7 8เด้อนางเด้อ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  เฮ้ เฮ็ดถูกจ้าโดนไงละมาเลยคนกระตามสารมันบ่พังจังสางละมันบ่ห่างจังกันพอได้ดอกพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างพอแล้ว พ่อ100เอาสำนีพ่อ หยอกพี่น้องซื้อดอกลองให้จบเพลงผลละถ้าเบิ่งโหลดช่วงเตยเนาะครับผมขอบคุณทุกความรักทุกความเมตตาทุกกำลังใจจากพี่น้องแฟนๆที่มอบให้กับศิลปินบนเวทีในค่ำคืนนี้ครับเอาช่วงนี้ขออนุญาตครับพี่น้องก็มันก็เตือนพี่น้องจักแป๊บนึงกันแล้วกันเนาะให้ทีมพระเอกของเฮาบางส่วนออกไปหาพี่หาน้องร่วมทำบุญกับทางฝ่ายคณะเจ้าภาพแล้วก็วัดวาอารามของเราในค่ำคืนนี้เอา แม่ผู้ใหญ่มัตตใสอีกบาทเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องครับผ่านไปครับรูปแบบการโชว์ช่วงแรกจากศิลปินหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับจากครูเบลอลังการโชว์ครับแฟนๆครับนี่คือศิลปินพระเอกหนุ่มเสียงพิเศษน้องเขตศิรสิทธิ์ครับแฟนๆ
สวัสดีครับผมเขตศิรสิทธิ์นะครับผมแชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกของเมืองไทยนะครับผมออกรายการทั้งช่องจิตเนาะครับมีพี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งในบ่ครับผม เงียบกิ๊บแสดงว่าบ้านนี้เขาเจ้าเบิ่งตู้เย็นคอยว่าอีหลี เขาจะเอาพากันมุดตู้เย็น
พี่น้องติดตามทางโซเชียลเพิ่นบ่กล้าห้องซื่อๆดอก
เอาบอก
ครับผมแชมป์ลูกทุ่งไอดอลคนแรกชายของประเทศไทยนะครับพี่น้องแฟนๆครับพร้อมกับศิลปินนางเอกสาวเสียงดีครับน้องหนูเล็กสุดที่นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุภูสุคนเด้อค่ะฝากน้องหนูเล็กสุธินีเป็นลุงในบ้านหวานในสวนอีกจักคนแหน่เด้อจ้า
ครับพี่น้องครับศิลปินนางเอกสาวจากจังหวัดระยองน้องหนูเล็กสุทธินีครับพี่น้องครับบอกภาษาอีสานว่าในแข็งปันใดลองล่ำกับว่าในเกียงปันใดกำลังหัดเอาตอนนี้ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องครับพี่น้องหน้าเบอร์พี่น้องตำบลวะตูมพี่น้องโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬอันเป็นที่รักยิ่งของศิลปินหมอลำเสียงวิหคทุกๆชีวิตครับ
ไม่ครับ